สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อีสานบ้านเฮานะคะ วันนี้จะพาไปดูควายนะคะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะ กดกระดิ่งคำว่าทั้งหมดด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องเขามารับชมเด้อนะคะ มือนี้สิพาไปเบิงคอกควายบ้านๆนะคะเพิ่นผูกไว้ในป่านะคะนำเพิ่นมา <laughs> พอเพิ่นไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ไปพบไปพอกับเพิ่นเลยค่ะ อ่ะตอนนี้กำลังเดินทาง <laughs> พ่อเพิ่นไปถ่ายอยู่เพิ่นนะคะพี่น้อง พิกัดบ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ หนึ่งตัว สองตัวนะคะ สามตัวนะคะ วันนี้ นำพ่อเพิ่นมาแล้วหอดนะคะ สวัสดีค่ะพ่อให้พ่อแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้พี่น้องเข้าได้รับหูรับสาด้วยพ่อ
สวัสดี ผมนายพุทธาคำสวัสดิ์ อยู่บ้านโนนข่าตำบลโพธิ์ศรีอำเภอพิบูล จังหวัดอุบล
ค่ะ มื้อนี้ให้พ่อเฮาพามาเบิ่งควายนะกะ มื้อนี้ควายแม่บ่พ่อ
พ่อเมีย
คิดว่าอยากเปิดราคาอยู่บ่พ่อ
ยังอยู่
ถ้าให้พี่น้องแล้วเฮาเบิ่งไหวเนาะ
แม่น ท่าน
ตอนนี้มันกำลังท้องบ่พ่อ
กำลังท้อง
ตัวนี้เพิ่นมีชื่ออยู่บ่พ่อ
พอทันได้ตั้งชื่ออยู่มันกล้วยพื้นบ้านธรรมดาเฮานี่นะ
อ๋อ พ่อย้ำมาหาเพิ่นอีกเนี่ยพ่อจับสันๆนี่พ่อ ควายแม่ได้จักปีละพ่อนี่
กล้วยนี่ ลูกสามตัวเหรอได้ลูกสามเหรอ
อ๋อประมาณจักปีเหรอ
ประมาณ สี่ปีห้าปีล่ะ
ค่ะ
ประมาณห้าปี
ห้าปีกว่าเนาะเพราะว่าลูกสามแล้วเนาะ
อ่า
ตอนสมนั่นก็สิเพิ่นก็สิควายสองปีกว่าเนาะ ได้ลูกมานี่ โตโตที่สามอยู่ในท้องบ่หรือที่สี่
ตัวที่สี่อยู่ในท้อง
อ๋อ โอ้อ่างใหญ่พี่น้อง ลูกเพิ่นมีอยู่บ่พ่ออยู่นี่หรือขายไปจ้ะ
ลูกเพิ่นตัวนี้แม่น
จังไปเบิ่งเนาะ จะไปเบิ่งว่าลูกเพิ่นให้ลูกงามบ่เนาะค่ะ
บ่มัน ตัวก่อนนั่นกล้วยเฮามันสมกันเองนะ
อ๋อ
ลูกมันสมกันเองแต่
ค่ะ
มันบ่ได้สมกล้วยพันธุ์
ก็เลยบ่ได้สูงได้ใหญ่ปานใดเนาะ
บ่มันก็บ่งามเท่าที่ควรนะ
ค่ะ ควายแม่เนาะค่ะแม่แม่ใหญ่เนาะสถานะตอนนี้กำลังท้องอยู่ท้องประมาณจักเดือนพอ
ประมาณห้าเดือน
ส่งดีเลยเนาะผุนละเอิกบุกเผาย่อนงามอยู่พี่น้องเป็นแม่พันธุ์ก็ส่งงามอยู่หาพอดีๆมาทับเนาะ
อ่า
พอพันธุ์ดังๆเพิ่นเนาะพอเนาะ
แม่นมีแต่สมควายบ่ได้สมควายพันธุ์จักเทื่อนะสมแต่ควายลูกคอกนำกันนี่
อืม สูงประมาณจักเซนพอ
จังว่าตัวนี้บ่ได้อันนี้เทื่อ
ประมาณร้อยสามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบได้
ได้อยู่เบิ่งทางถ่ายนี่มันหาเพิ่นอยากเปิดเนาะค่ะมือได้เปิด
อ่า
จังสิบอกเนาะ
แม่น
ให้ให้ส้มซะก่อนเนาะ
ต้มก่อน
ขอกพอยังก็ล่ะค่ะ
นายพุทธาคำสวัสดิ์
ซื้อเรียน
ซื้อหอมพ่อหอม
พอหอมเนาะใครก็หูอยู่ดอกมนุษย์ค่ะ
โอ้
อืมโทรมาหาเพิ่นโดยตรงก็ได้ชื่อเบอร์ไหนอยู่บ่พอ
อ้าเบอร์พ่อก็บ่
มันหาถามทางมา
บ่ได้ถือโทรศัพท์
ค่ะเดี๋ยวหนูจังสิลงคลิปไปหาจังสิขอพ่อเพิ่นบัดนั้นเนาะจังสิเอาไปลงใส่คลิป
แม่นแม่น
มันหาอันพ่อเพิ่นได้ราคามากเพิ่นอาจจะเนาะค่ะจังให้พี่น้องมาโทรถาม
เออคันได้ราคามาก็สิให้อยู่
อืมหลักหมื่นนี่บ่พอคันแม่นเปิด
ได้ก็
ไต่แสนอยู่บ่
ได้แสนลงมานี่ละ
ค่ะบ่แพงดอกเนาะราคาเกษตรกรจับต้องได้ค่ะ พี่น้องนี่แหละค่ะแม่ใหญ่แม่แหลกคือเถิกบ่
แม่
นี่ก็แม่ค่ะพี่น้องอย่าเตือนนะลูกเด้ออยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งคนหูคนหูอันนี้อายุประมาณกี่ปีพ่อ
กล้วยปีกล้วยมันปีกว่ากับสองปีล่ะ
ค่ะลูกแม่นั่นบ่แม่มังหัน
แมวหัน
ค่ะ
มันบ่ได้สมกล้วยพันธุ์
นี่แหละค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งบันจังโทรมาถามเนาะ
โอ้มาถามก็ได้
ราคาหาได้มากรักหมื่นไต่หมื่นนี่ละโอ้ไต่แสนนี่ละเพิ่นว่าอยู่นี่เนาะค่ะตัวแม่ใหญ่นี่ก็ไต่แสนหาพี่น้องเฮาทุนหน่อยเนาะมองหาควายบานๆเฮาแต่ว่างามใส่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยถุงเท้าขาวงามอยู่ควายปีกว่าโอ้
มันเลี้ยงบ่เต็มที่ที่กล้วยหลายตัวอยู่คนก็มีอะไรกล้วย
โอ้ทั้งเบิดจะโตพอเลี้ยง
กล้วยแปดตัว
ควายแปดตัวพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่สาม
มันบ่ได้เลี้ยงเต็มที่นะ
อืม เพิ่นก็เอาไปผูกย้ายไว้เรื่อยไกลเติบเนาะหนูก็ได้ถ่าย
เอาแต่ม่วนนี่ละไทย
แตะม่วนนี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่แหละค่ะ ตัวที่สอง สูงประมาณร้อยยี่สิบอยู่บ่พ่อ
ประมาณนี้ละ
ร้อยยี่สิบนะคะ ขาวนวล สีเพิ่น ถุงเท้าขาวหน้าตาใส่ได้ ควายแม่ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มองหาอยากเลี้ยงนอกทุนหน่อยเขาควายหน่อยไปเลี้ยงไปซะก่อน ใหญ่เอาลูกเอาเต่าควายแม่ นี่แหละค่ะพี่น้อง มีซื้ออยู่บ่พ่อ ควายตัวนี้
มันรู้ว่าได้ตั้ง
<laughs> บ่ได้ตั้งชื่อพี่น้องเอ้ย ควาย
โอ้ย
มัน
จะเลี้ยงไว้เรื่อยบ่ได้ตั้งชื่อ
เลี้ยงดื้อไปเรื่อยๆเนาะก็บ่ได้เอาออก
บ่
อากาศนี่ยังส่องนั่นส่องนี้คือเพิ่นก็ได้บ่ได้ว่าตั้งชื่อเนาะพี่น้อง
บ่
นี่แหละค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจก็จังเอาไปตั้งชื่อเอาเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งตัวที่สามอันนี้พอ บนเพิ่นได้เถาะ <laughs> เพิ่นเตือน เพิ่นบ่เคยเนาะค่ะ
บ่แล้ว
ตื่นคน ไปใส่ก็เตือนตัวหนูก็ได้ข่อยเตือนหนู หน้าก็คือจัง บ่เป็นตะเตือน <laughs> นี่ควายเถือกพอ โอ้ หางกกหางใหญ่ ผูกสันๆพอมันยังบ่ไปไกลจากเกาะ นี่ นี่ก็มีซื้ออยู่พอ
คูณซื้อมันตัวนี้
อ๋อตัวนี้มีซื้ออยู่ เจ้าคูณนะคะ
อ่า
เจ้าคูณทุ่งเถาขาวอยู่พี่น้อง ผูกไว้ที่พอผูกจำจำ เจ้าคูณนี่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะค่ะ ร้อยสามสิบห้าหน้าตาใส่ได้อยู่พี่น้อง ราคากระไต่แสนคือกันบ่พ่อ
นี่ละใส่ลงมานี่ละ
อืมเดี๋ยวแต่
อ่า
ขั้นใดมากกะสิขายให้พี่น้องโทรมาถามเอาเนาะค่ะ
แม่น
เบอร์พอเพิ่นจำบ่ได้เดี๋ยวหนูจังสิมาเขียนถิ่มใส่ในคลิปไว้ให้เนาะค่ะ
โทรมาหาอันก็ได้โทรหาเจ้านี่ โทรมานี่ก็ได้
หนูก็อยากให้คุยกันเองแหละเนาะเจ้าของ เจ้าของกับผู้ซื้อเนาะ
เออ
ผู้ขายกับผู้ซื้อเพราะว่าหนูก็ เป็นได้แค่ผู้ทายเด้อค่ะพี่น้องเป็นสื่อกลางเนาะค่ะ บ่เป็นบ่เป็นผู้ขายเนาะค่ะพี่น้อง
เบอร์โทรศัพท์อยู่ลูกวันนี้
ค่ะเดี๋ยวหนูสิเอาลงให้บ่ยากดอก อยู่ตอนนี้พ่ออยู่ผู้เดียวบ่
อยู่เดียว
โอ้ ข้าพเจ้าอาจจะได้เอาอันเบอร์หนูแล้วข้าสารคันพ่อ บ่มีไผเขียนเบอร์ให้เนาะ อยู่ในเครื่องมีอยู่บ่
เบอร์บอกเกียมัน ผมบ่จักเก็บมัน ไป
อ๋ออ่ะ
อยู่โทรศัพท์น้ำมัน
ค่ะค่ะค่ะ อยู่ อยู่วางเท่าไหร่ล่ะคะหนูอันนั้น สิว่าจังไดล่ะเฮ้อ อยู่วางจักหมื่นพอ
กล้วยวะ
หกหมื่นบ่หรือเท่าไหร่ มองสิขายนั่น
ตัวนี้ว่าว่าขายหรอก
อืม
เลี้ยงไว้ให้มันที่ใหญ่สักก่อนนะ
อืม
กล้วยมันยัง
เบิดคันเบิดได้ก็สิขายแม่น่ะเนาะ
แม่นั่นละแม่นั่น
แม่ท้องนั่นล่ะ
แม่นั่นละ
แม่ท้องท้องได้จักเดือนใกล้สิออกแล้วบ่ตัวนั้น
มันหายละ
อืมห้าเดือนเนาะตัวนั้นเนาะ ท้องข้ากระดานั่นโอดโยดอยู่ นี่แหละค่ะตัวนี้ควายเถิก
ตัวนี้ สิเลี้ยงมันพ่อที่ใหญ่สักก่อนกล้วยอ่อนกล้วยบ่ทัน
จ้ะ ควายอยู่กับขอกเลยบ่พอ
กล้วยคอกนี่ละ
เป็นเป็นลูกของแม่อะไรมีอยู่บ่
ลูกแม่หนึ่งลำอยู่พุ่น
โอ้
ลำอยู่ทั้งพุ่น
ควายลูกคอกเพิ่นค่ะทั้งเบิดเพิ่นก็มีแปดตัวหนูพามาเบิ่งสามตัวก่อนนะคะพี่น้อง ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วนะคะ มันก็แดดร้อนแน่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องโบแฟมิลี่ด้วยนะคะ อยู่กับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ป่าอยู่ดงนะคะพี่น้องอยู่หิม ทุ่งนานี่แหละค่ะ เพิ่นมาผูกไว้หิมป่าพี่น้องค่ะพี่น้อง ยับไปไกลอีกก็น่า ให้แม่เบิ่งให้เด้อบักดาเด้อคูนคูน คูนคูน เกิงดีอยู่พี่น้องเกิงดีอยู่
กล้วยว่าทันกินน้ำมันดอกคือ
หิวน้ำนั่นน่ะเนาะเที่ยงแล้วเนาะ
คือมันร้อน
สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปกับเจ้าคูนนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงปลอดภัยแข็งแรงจากโรคโควิดสุขุสุขคนเนาะค่ะ สำบายดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ